สวัสดีมากครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาเขต Run เกมส์กันอีกครั้งนะฮะ กับการเปิดการ์ดลุ้นรับนักเตะในตำนานเข้าสู่ทีมมหาเทพซึ่งมูลค่าทีมตอนนี้บอกเลยว่ามหาศาลอย่างจงหนักนะฮะ <laughs> มาทุกคลิปเปิดทุกแพ็คนะฮะ เจ๋งบ้างเจ๊งบ้างก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> คลิปนี้มาดูกันนะฮะว่าผู้ใดจะย่างกรายเข้าสู่ทีมของผมกันบ้างนะครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เอาละไปโลดไปโลดนะฮะไหนดูซิมีอะไรให้เราโชว์เกลือกันบ้าง <laughs> หัวเราะกบเกลื่อนกันในต้นคลิปเลยผมเนี่ยนะฮะSpecial Limited Edition นะครับ กลัวจะซ้ำซะเหลือเกิน <laughs> Legend จาก European National Teams นะครับผม มีฟรี 3 ตัวด้วยนะฮะ ตัวฟรีนี่ไม่ค่อยได้หรอกผมเนี่ยนะครับ Player of the Week ครับ อุ้ยดาวิดลุยก็ติดกับเขาด้วยเหรอ มีจากเจลีกด้วยนะครับ แล้วก็บอลฟรีนะฮะ บอลเงินกับบอลทองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฟรีๆกันก่อน เป็นประจำนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไม่อ่านครับ <laughs> no สน no care ประเดิมมาด้วยผิวขาวเลยนะฮะเนี่ยใครละพ่อ บอรินี่ครับ ผ่านไป <laughs> บอลทองครับอีก3ตัวนะครับฟรีๆเราเปิดเอาเลิกเอาชัยกันก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับช้าๆได้พระเล่มงาม <laughs> 49 เลยนะครับ เฮ้ยหัวแดงบาเบล ผมจำคุณได้ <laughs> มาทุกคลิปพวกคุณเลยแล้วดูยิ้มพิมพ์ใจ <laughs> ปกระโดดกัดคอหอยซะนี่พวกคุณนะ มาครับดีนะที่ยังมาบอลฟรีเนี่ยนะฮะถ้าเปิดเสียตังค์แล้วมานี่น้ำตาร่วงเลยนะบับแล้ว หมายเลข4ครับ หัวฟูมาเลยโอ้หน้าตาเหมือนยังไม่ได้นอน <laughs> เหมือนยังไม่ตื่นนะฮะเนี่ย ดันเต้นะครับ Error เป็นระยะระยะนะครับ ปึ๊บ มา เปิดหลอกโคนามินะครับ ขาวๆผู้รักษาประตูด้วยนะฮะ free agent นะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะฮะบอลฟรีของเรานะครับ หมดแล้วนะฮะมาเริ่มที่เจลีครับ Player of the Week นะฮะใครก็ได้อย่าซ้ำนะครับ ปึ๊ หมายเลข19ครับชุดเหลืองอลามมาเลยเชียวพวกคุณเนี่ย วีเปซด้วย <laughs> โอ้ใครเนี่ยเจลเมนเหรอนะฮะ เก็บไว้นะครับ การ์ดอะไรแปลกๆเราเก็บไว้นะฮะ ฝืบอย่าซ้ำนะครับขอร้องเลยนะฮะ อย่าทำกับผมแบบนี้ไม่ซ้ำแล้วนะครับหวังว่านะฮะฟืบ หมายเลข14ครับชมพู สดใสซะเหลือเกินพวกคุณเลย หน้าตาน่าย่อย <laughs> ใครล่ะเนี่ย มารุฮาชิเหรอนะฮะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะฮะกับนักเตะ เจลีกนะครับ ชนาทิพย์มีไหมเนี่ย ฟืบตัวสุดท้ายแล้วครับ เสียวเหลือเกิน14นั่นไงพ่อคุณ <laughs> โอ้ซ้ำครับ หน้าตาเหมือนฉีดโบท็อกมา มารุฮาชิครับ ซ้ำนะฮะจากเจลีครับ โอเคมาทีมระดับโลกนะครับ อยากได้พระเจ้านะครับ แต่คงไม่ใช่แล้วฮะแบบนี้ <laughs> หมายเลข6นะฮะ ใครเนี่ย โกเก้ครับ มิดฟิลด์ตรงกลางนะฮะ status เริ่มต้นที่92เลยนะครับโอเคนะฮะ อย่าซ้ำนะฮะ อิบรามานี่จะโอเคมากนะครับผมชอบเขาเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ถ้าไม่มาไม่เป็นไรแค่อย่าซ้ำนะฮะ วืบ เฮ้ยสเปนเสียวว่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะจากบาร์เซโลนาครับ โอ้โหหมายเลข17กริสมันนะฮะอองตวนกริสมันครับผม หัวฟูแบบนี้เป็นใครไม่ได้ครับ สวมเสื้อแมนยูซะด้วย status เริ่มต้นที่95เลยนะฮะโอ้โห กองหน้าตัวนี้และดูท่าดีใจกับเขาเยี่ยมาแมนยูเยี่ย <laughs> โอ้โห โอเคครับไม่ซ้ำนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับ ใครก็ได้ไม่ซ้ำและไม่เอาดาวิดลุยส์ <laughs> โอ้ไม่ซ้ำแล้วนะฮะใครล่ะเนี่ย ผู้รักษาประตูนะครับ ใครล่ะพ่อ ลูคัสโกรับสกี้ครับผู้รักษาประตู status เริ่มต้นที่88ครับแล้วดูท่าเขาล้วงบอลซะก่อน <laughs> โอ้ ไม่ซ้ำครับโอเคฮะถือว่าผ่านนะฮะ <laughs> เจอเจลีกเข้าไปซ้ำมาตัวหนึ่งนะครับ เจลีกคือผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะฮะรู้จักก็พวกชนาทิพย์อะไรอย่างเงี้ยนักเตะไทยอ่ะนะครับโกอุ้มอะไรอย่างเงี้ยธีรศิลป์เนี่ยนะฮะ คนอื่นนี่ไม่รู้จักแล้ว <laughs> มาครับ ขาวๆแบบนี้ free agent ครับ ชุดม่วงมาเลยเปิดตัว <laughs> ใครแล้วรูปหล่อ ผ่านไปฮะซูชิ มาที่ตัวต่อไปครับ ตำนานนี้ต้องเป็นสีทองใช่ไหมทุกคน นะครับถ้าแบบนี้นี่คือหมดสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับ จากเกาะอังกฤษครับ ผู้ใดแล้วพ่อโอ้โหหน้าตา ทำเหมือนทึงมาเลยนะฮะ <laughs> คลาย มาเปิดกันต่อยาวๆยับๆนะฮะเปิดให้หมดนะครับ เอาให้คุ้มนะฮะโอ้มาแล้วตำนานตัวแรกครับ go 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 ครับใครครับเนี่ยปึ๊บ โอ้โหสวยงามครับใครพ่อ อย่าซ้ำกับตัวเดิมนะ <laughs> โอ้ไม่น่าจะไม่ซ้ำแล้วนะฮะใครเนี่ย โอ้วานบัสเทนครับ status เริ่มต้นที่90เลยนะฮะกองหน้าตัวนี้ครับผมยังไม่มีนะฮะเป็น free agent บอลทองครับโอ้สุดยอดครับ ตัวแรกเลยนะฮะโอ้โห ปลื้มปริ่ม <laughs> ขออีกนะฮะอย่าซ้ำนะครับ <laughs> เจอขาวๆเข้าไปแล้ว ปกตินี่อาตมาชอบขาวๆนะ <laughs> แต่เจอแบบนี้แล้วหัวใจจะวายนะฮะ เฮ้ย <laughs> หน้าตาอมทุกข์นะ <laughs> โอเคไม่ท้อครับเราได้มาตัวหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงเราต้องได้อีกนะครับ มาเปิดกันต่อเนื่องเลยนะครับไม่มีพักครับโอ้มาอีกแล้วครับตำนานครับตัวที่2ครับ ฟืบโอ้โหสวยงามมารามแท้แลตะลึง <laughs> โอ้ไม่น่าซ้ำนะดำๆแบบนี้นะฮะใครเนี่ย ไม่ซ้ำแล้วนะครับ สวยงามเลยครับ โอ้โหหน้าตานี่ <laughs> โอโซแคมเบลโอ้โหตำนานจากอาร์เซนอลครับ กองหลัง status เริ่มต้นที่86ครับโอ้โหตัวนี้ผมยังไม่มีไม่ซ้ำนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ พ่อคุณเลย มาครับ2ตัวแล้วนะฮะเปิดกันต่อเนื่องครับโอ้ย What the สุดยอดครับ ติดๆเลยฮะ แขนยาวเดี๋ยว เบคแฮมเหรอ โอ้เดวิดเบคแฮมฮะ ผมมีแล้วครับโอ้โห มาติดพระเจ้าประคุณรุนช่องไอ้ พระเทพบุตรสุดติ่ง ผมมีแล้วอะดิ <laughs> โอ้หัวใจจะวายครับ มานี่แบบไม่ได้พักได้ผ่อนนะฮะโอ้โห ขาวโพลนแบบนี้ไม่น่าลุ้นแล้ว <laughs> โอ้โหได้กันง่ายนะครับแพ็คตำนาน legend เนี่ยนะครับแต่ว่ามันซ้ำเนี่ยสิเนาะ ผมมีแล้วนะฮะเดวิดเบคแฮมนะครับ หัวใจจะวาย <laughs> โอ้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เหลืออีก620ทองนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้หมดกันเลยล่ะนะครับได้กี่ตัวก็มาดูค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะนะฮะ ขออย่าซ้ำนะฮะ โอ้ยตำนานมาอีกแล้วครับโอ้ยับยับฮะรัวๆ ใครฟืบ อย่าซ้ำนะฮะ เสียวเหลือเกินนะครับเบอร์ก็ไม่มีบอกเรา <laughs> ใครแล้วเนี่ยน่าเหมือนตอเรสใช่ไหมเนี่ย ตอเรสครับเฟอร์นันโดตอเรสครับผมโอ้โห status เริ่มต้นที่85ครับกองหน้านะฮะตำนานจากสเปนครับแล้วดูท่าเขาซะก่อน <laughs> เป็นยังไงเราไปเชลซีอ่ะ <laughs> โอ้ไม่ซ้ำกับตัวนี้โอเคเลยนะฮะ โอ้โห มารัวๆแล้วนะครับ <laughs> แบบนี้ค่อยแบบมีความสุขหน่อยนะฮะ แหม อกอีแป้นจะแตกนะทุกคลิปแล้วผมเนี่ยนะครับ <laughs> โอ้โห จิรูปิ ไม่ใช่แล้วฮะ <laughs> โอ้โห เปิดกันยับยับครับยาวๆครับไม่เกลือก็ตำนานแล้วฮะ <laughs> โอ้โห ไม่มาครับ <laughs> โอ้ไอหนุ่มผมยาวใครเลยเนี่ยพ่อ ทรงผมเดี๋ยวท่องคาถาสักหน่อยไหมนะฮะ คาถาประจำอาเขต Run เกมส์นะครับโอเคหลวงพี่มาพ่อตามมามหามุนีอาจารย์เรนนี่พี่ชอนจงมาเพียง <laughs> คาถาแน่นขนาดนี้ยังไงตำนานต้องมาแล้วนะฮะ ไม่มานี่เสียชื่อนะครับ <laughs> มันมาจริงๆด้วยกันตำนานครับ มาจริงๆว่ะ <laughs> โอ้ ปืบอย่าซ้ำนะฮะขอร้องเลยนะฮะ ไปลุ้นฮะ <laughs> รูมานิเก้เหรอ ใช่ด้วยครับ มาด้วยครับรูเมนิเก้ครับโอ้โหหน้าต่ำครับ status เริ่มต้นที่91ครับมาครับโอ้โห โอ้โหปลื้มปริ่มครับอาคาถาของเราได้ผลนะฮะ ท่องอีกสักรอบหนึ่งไหมไม่เอาดีกว่านะฮะเดี๋ยวโดนนะ อย่าฟ้องผมนะ ขาวโพลนมาเลยพระคุณนะ โอ้โห ได้ตัวรุกยับยับนะฮะ เหลืองอลามทั้งทีมแน่ผมเนี่ยนะฮะ <laughs> โอเคเหลืออีก100นะฮะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ใครไม่ได้ใครนะครับมาอีกตัวหนึ่งเถอะนะเพราะคุณเนี่ยขออีกสักตัวหนึ่งนะ ปึ๊บโอ้ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้โห เอาครับแพ็คนี้ฮะสุดๆครับ ใครแล้วพ่อรูปหล่อ <laughs> เอ็มร้อยสักขวดไหมพ่อ <laughs> บาบ้าครับ จากเชลซีนะฮะ อย่างดีใจเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะอิจฉาหรือว่าสมน้ำหน้าผมก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับพูดคุยกันสนุกๆนะฮะแบบพี่แบบน้องขำๆอย่างเช่นเคยแหละนะครับมาอวดผมหน่อยนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ไว้ด้วยละกันนะครับคลิปหน้าปะกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงอ่ะบุตรแห่ง GM อ่ะเป็นไงอ่ะ <laughs>